ยอด
โอ้ สมพอแต่เจ้าของบอกว่าบิดแล้วมันไม่ไปนะครับไหนดูอีกข้างหนึ่งดิช่างใหญ่
ตอนเมื่อกี้บิดไม่ขึ้น
โอ้นี่เห็นไหมกรองนี่สำคัญที่สุดใช่ไหมดูฝั่งนี้ใช่ไหม
ครับผม
สะอาดสะอาดเลยฝั่งนี้
ขี้เหร่
อ่าต้องเปลี่ยนแล้วอันนี้ล่ะ อ่าหลังกรอง สะอาดสะอ้านใช่ไหม นี่นะครับสำคัญที่สุดนะครับกรองอากาศนะครับอย่ามองข้ามเด็ดขาดนะครับ นี่ อ้าวเปลี่ยนตัว ช่างใหญ่ ตอนนี้ไปล้างทำความสะอาดก่อนเร็ว เออโอ้ ไม่ธรรมดานะครับ กรองอากาศนะครับ ฮะทำความสะอาดนั้นด้วย ไอ้นั้นล้างหรือยังเอามาดูสิ โอเค อ่ะใส่เลย ลึบ